สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Science Kitchen Show ครับ ผมวิสุทธิ์เล่นซับครับ
ผมทรงฤทธิ์ต้นสำริดครับ
และผมมนตรีแสงคำนะครับ วันนี้นะครับเราได้มีโอกาสมาทำวีดิทัศน์นะครับ เกี่ยวกับการประกอบอาหารแล้วก็ทดสอบสารอาหารกันนะครับ ซึ่งวีดิทัศน์นี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของวิชาชีววิทยานะครับ อาหารที่เราจะมาประกอบในวันนี้คืออะไรครับ
อาหารที่เราจะทำในวันนี้ก็คือผัดไทยวุ้นเส้นกุ้งสดครับ และส่วนประกอบของอาหารนี้ก็มีมากมายหลายชนิด เราติดตามชมกันได้เลยครับ
ไปดูเลยครับ
สมของการทำผัดไทยวุ้นเส้นกุ้งสดนะครับ เริ่มจากกระเทียมและหอมแดงสับละเอียด
I'm a new soul. I came to this strange world hoping I could learn a bit about how to give and take. But since I came here, felt the joy and the fear, finding myself making every possible mistake.
ซอส มะขามเปียกที่ทำ จากน้ำมะขาม เปียกเคี่ยวกับน้ำตาลปี๊บและเกลือครับ
La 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 la
เต้าหู้
la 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 la.
น้ำตาลครับ กุ้งแห้ง
See, I'm a young soul in this very strange world, hoping I could learn a bit about what is true and fake.
หัวไช โป๊
But why all this hate? Try to communicate, finding trust and love is not always easy to make.
ถั่วลิสง
La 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 la
ต้นหอม
la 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 la.
มะนาว ถั่วงอก ไข่ไก่ น้ำปลา
This is a happy end, 'cause you don't understand
วุ้นเส้น
everything you have done. Why is everything so wrong?
พริกป่น
This is a happy end. Come and
และสุดท้ายคือกุ้งสดครับ
I'll take you far away. I'm a new
และต่อไปก็คือวิธีการทำผัดไทยวุ้นเส้นกุ้งสดนะครับ เริ่มจากใส่น้ำมันลงในกระทะนะครับ ใส่กระเทียมและหอมแดงสับละเอียด กุ้งแห้งนะครับ หัวไชโป๊ แล้วก็กุ้งสดนะครับ เมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ผัดให้เข้ากันสักครู่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วใส่วุ้นเส้นพอประมาณนะครับ น้ำซอสมะขามเปียก และน้ำเปล่าเล็กน้อยครับ ผัดต่อไปให้เข้ากันนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ไข่ครับ รอให้ไข่สุกเล็กน้อยแล้วก็นำผัดไทยกลบนะครับ ใส่ถั่วลิสง น้ำปลาและน้ำตาลนะครับ ปรุงรสตามใจชอบ
Why is everything so wrong? This is a happy end. Come and give me your hand.
เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วผัดต่อไปเรื่อยๆให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะครับ เสร็จแล้วใส่ถั่วงอกและก็ต้นหอมครับ
Hoping I could learn a bit about how to give and take. But since I came here, felt the joy and the fear, finding myself making every possible mistake. A new soul in this very strange world. Every possible mistake, possible mistake, every
เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ จัดใส่จานที่เตรียมไว้ครับ
Steaks, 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 steak, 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 steak.
และนี่นะครับคือผัดไทยกุ้งสดที่พวกเราทำเสร็จแล้วครับน่ากินไหมครับ
น่ากิน
จากนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนต่อไปกันเลยดีกว่าครับเราจะไปทดสอบสารอาหารว่าผัดไทยกุ้งสดของเรานั้นมีสารอาหารอะไรบ้างครับดูเลยครับ
สอบสารอาหารที่มีอยู่ในผัดไทยวุ้นเส้นกุ้งสดนะครับ เริ่มจากการทดสอบโปรตีนโดยใช้ไบยูเลต หยดไบยูเลตลงบนกุ้งสดนะครับ คนให้เข้ากัน ไบยูเลตจะทำปฏิกิริยากับโปรตีนในกุ้งสดทำให้สารเปลี่ยนสีกลายเป็นสีน้ำเงินนะครับ ต่อไปเป็นการทดสอบแป้งโดยใช้ไอโอดีนนะครับ เริ่มโดยการหยดไอโอดีนลงบนวุ้นเส้นนะครับ ไอโอดีนจะทำปฏิกิริยากับแป้งในวุ้นเส้นและเปลี่ยนสารให้กลายเป็นสีน้ำเงินนะครับ
และในวันนี้นะครับ การทำผัดไทยวุ้นเส้นกุ้งสดของเราก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ซึ่งเราก็ได้ทดสอบสารอาหารไปหลายหลายอย่าง มีดังนี้ครับ
ครับก็จะมีโปรตีน น้ำตาลนะครับ แล้วก็ไขมันครับผม แล้ววันนี้นะครับวิดีทัศน์การประกอบอาหารและการทดสอบสารอาหารนะครับ ในวันนี้จะเป็นไปไม่ได้ด้วยดีเลยนะครับ ถ้าขาดครอบครัวผู้สนับสนุนหลักของครอบครัววิสุทธิ์เม่นซับครับ ซึ่งก็มีคุณพ่อ
แม่
คุณแม่พี่สาวอีกสองคนนะครับ ที่เป็นเอ่อกุ๊กครับเป็นเบื้องหลังคอยช่วยเราทำงานทุกๆอย่างนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตากล้องก็คือเจนรงกรนะครับ กล้องตัวนี้แล้วก็
นนทกรครับ
โฟกนนทกรครับ แล้วก็เพื่อนของเรานะครับ ที่มาให้กำลังใจอีกหนึ่งคนก็คืออูพานุเดชครับ เพื่อนของห้าทับสองครับผม และที่สำคัญนะครับ คนที่ผมจะลืมไปไม่ได้เลยก็คืออาจารย์ nattapong tangpet นะครับ ที่ให้โอกาสพวกเราในการทำวิดีทัศน์ดีๆ อย่างนี้นะครับผม
ครับ แล้วเราพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ กับรายการ The Science Kitchen Show ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เสร็จแล้ว